สวัสดีครับเด็กๆครับ ห้องสมุดสุดหรรษานะครับ สัปดาห์นี้ครูแมนก็มีนิทานเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่ ทำหน้าที่เลี้ยงสัตว์ในทุ่งกว้างนะครับ แล้วก็มีชาวบ้าน แล้วก็มีหมาป่านะครับ แล้ว คนพวกนี้และสัตว์เหล่านี้เกี่ยวข้องกันยังไงกับการโกหกนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยนะครับ
เรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งมีนิสัยคึกคะนอง ชอบพูดโกหก วันหนึ่งเขานึกสนุกจึงแกล้งตะโกนบอกชาวบ้านว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะ ช่วยด้วย ชาวบ้านได้ยินก็พากันตกใจจึงรีบคว้าอาวุธไปช่วยไล่หมาป่า แต่พอมาถึงกลับไม่เห็นหมาป่าเลยสักตัว มีเพียงเด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะชอบใจที่หลอกผู้ใหญ่ได้สำเร็จ ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังเฝ้าฝูงแกะอยู่นั้น หมาป่าฝูงหนึ่งก็วิ่งกรูเข้ามาไล่กินแกะจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก ตะโกนร้องลั่นขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะ ช่วยด้วย แต่ครั้งนี้ไม่มีชาวบ้านมาช่วยเลยสักคน เพราะคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะโกหกอีก ในที่สุดหมาป่าก็จับแกะกินจนหมดฝูง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหก มักจะไม่มีใครเชื่อถือนะคะเด็กๆ
เป็นไงบ้างครับเด็กๆนิทานจบลงไปแล้วนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราโกหกบ่อยๆนะครับ มักจะไม่มีคนเชื่อถือเรานะครับ เพราะฉะนั้นเด็กดีต้องเป็นเด็กที่ ไม่โกหกนะครับ ต้องพูดความจริงนะครับ สัปดาห์นี้ก็ครูแมนขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ